โตโยต้าไฮเอส9-2026คือการกลับมาของรถตู้ที่มีชื่อเสียงระดับตำนานในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการทั้งในเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนบุคคลที่เน้นความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเมื่อพูดถึงชื่อไฮเอสหลายคนมักจะนึกถึงรถตู้โดยสารที่แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้อลนยแประสงค์และเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของธุรกิจขนส่งผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรือบริการรถตู้สาธารณะในปี2026กโตโยตา้าก็พร้อมที่จะยกระดับไฮเอสให้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมดดีไซน์ทันสมัยขึ้นหรูหราขึ้นและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ครบครันมากกว่าเดิมภายนอกของโตโยตา้าไฮเอส9 2้2 6มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกพบเส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉีียวและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้าเล็ด,ดีไซน์คมชัดพร้อมเดทาร์ม running light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมที่สะท้อนถึงความหรูหราและความแข็งแรงในเวลาเดียวกันกันชนหน้าและเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูล้ำสมัยและยังช่วยให้การไหลของอากาศมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้านข้างเน้นความยาวและพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานง่ายและสะดวกสำหรับผู้โดยสารทุกเพศทุกวัยล้ออลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบใหม่ เพิ่มทั้งความสวยงามและความมั่นใจในการขับขี่ด้านท้ายของ h ฮเอ e 92,026มาพร้อมไฟท้ายเล็ดแบบใหม่ที่ดูโมเดิร์นและหรูหรามากขึ้นฝากระโปรงท้ายออกแบบให้เปิดใช้งานง่ายรองรับการขนของ,ของหรือสัมภาระขนาดใหญ่เหมาะสำหรับทั้งธุรกิจและครอบครัวที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆความสูงของตัวรถถูกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองและถนนต่างจังหวัดให้ความมั่นใจทั้งในด้านการทรงตัวและความปลอดภัย เมื่อเข้าสู่ภายใน Toyota h i a เอ92026จะพบกับการออกแบบที่แตกต่างจากกลุ่นก่อนอย่างชัดเจนห้องโดยสารรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดาที่นั่งแต่ละแถวถูกออกแบบให้กว้างขวางนั่งสบายและใช้วัสดุพรีเมียมในการตกแต่งเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีรัเป็นอย่างดีสามารถปรับเอ็นได้เพื่อความผ่อนคลายคอนโซลด้านหน้ามีดีไซน์ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบ Infotainment สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและฟังก์ชันความบันเทิงได้อย่างครบถ้วนแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียดและเข้าใจง่ายระบบควบคุมอุณหภูมิเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่งไฟแอมเบียนทรายรอบห้องโดยสารช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงทำให้การเดินทางยาวนานไม่น่าเบื่อ ในด้านสมรรถนะโตโยต้าไฮเอส92,026มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าอาจจะมีเวอร์ชันไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดให้เลือกเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่มุ่งเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้นระบบการสะเทือนปรับจูนมาให้เหมาะกับการโดยสารเต็มขันโดยยังคงความสบายและความมั่นคงในการขับขี่ ในแง่ของความปลอดภัย Toyota h i a เอ9 2 0 2 6มาพร้อม Toyota Safety s e n ซ e ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติและกล้องรอบคัน360องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับทั้งในเมืองและต่างจังหวัดสำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ1้าน4แสนถึง1ล้าน8แบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ที่หรูหราสมรรถนะที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นระบบความปลอดภัยที่ครบครันและความสะดวกสบายของห้องโดยสารที่ยกระดับจากกลุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด t o y o ต a h i ฮเอส92,026จึงถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อยแต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถตู้ในยุคอนาคตที่รวมเอาความทันสมัยความปลอดภัยและความสะดวกสบายเข้ามาไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงธุรกิจและครอบครัวที่ต้องการรถตู้หรูหราทัานสมัยไว้ใช้งานในทุกสถานการณ์และคาดว่าจะเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี2026อย่างแน่นอน